กรมโยธาธิการและผังเมืองเปิดรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะประชาชนก่อนจัดทำร่างผังเมืองรวมเมืองขอนแก่น เพื่อให้ตรงต่อความต้องการของพื้นที่ กรมโยธาธิการและผังเมืองเปิดเวทีประชุมประชาสัมพันธ์โครงการพร้อมรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะก่อนจัดทำร่างผังเมืองรวมครั้งที่1เพื่อขับเคลื่อนโครงการที่ตรงต่อความต้องการของพื้นที่อย่างแท้จริง ที่ห้องประชุมมงกุฎเพชรโรงแรมโคสะขอนแก่น เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา นายประจวบรักแพทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนจัดทำร่างผังเมืองรวมครั้งที่ 1 โดยมีร้อยเอกธีรพงศ์คุดดิรการนันท์รองอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองผู้แทนภาครัฐภาคเอกชนผู้แทนกรมโยธาธิการและผังเมืองและประชาชนเข้าร่วมประชุมจำนวนมาก ทั้งนี้การประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนก่อนจัดทำร่างผังเมืองรวมครั้งที่ 1 จัดทำขึ้นเพื่อให้ส่วนราชการและภาคเอกชนในเขตพื้นที่วางผัง ได้มีส่วนร่วมในกระบวนการวางและการจัดทำผังเมืองรวม และรับฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะในพื้นที่วางผังต่อร่างผังเมืองรวมเพื่อประชาสัมพันธ์และชี้แจงการดำเนินโครงการวางและจัดทำผังเมืองรวม เมืองขอนแก่นซึ่งประกอบด้วยภาพรวมความเป็นมาของโครงการ ขอบเขตพื้นที่วางผังสรุปการเปลี่ยนแปลงและแนวโน้มการขยายตัวของพื้นที่ ข้อมูลเบื้องต้นในพื้นที่วางผังพร้อมทั้งที่มีการอภิปรายแลกเปลี่ยนระดมความคิดเห็นและข้อเสนอแนะในประเด็นต่างๆเพื่อจัดทำร่างผังเมืองรวมที่เหมาะสมและครอบคลุมทุกมิติของการพัฒนาเมืองขอนแก่นต่อไป ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน